อันนี้มันไม่ได้ หาที่พักผ่อนกัน
เร็ว
ถูกแล้ว
อ่ะ ยืน เอาวิ่งพี่เป้ วิ่ง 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 งามตาวิ่งตามแล้ว วาย หมดแล้วเนาะ วาย <laughs> โมโหเนาะ <laughs> โมโหแล้ว ไปเด็กๆ เข้าป่ากัน เดินอ้อมก็ไม่ได้ไหน เขาอยู่ตรงนั้นอีก อีกตัวหนึ่ง
ไม่
อยู่ตรงพ่อเล่ตัวหนึ่งไง วุ่นวายเนาะ เน่ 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 วุ่นวายอีหลีเนาะ มันบ่แม่นแนวกิน เบิ่ง เบิ่ง
อันนี้มีละกล้วยนะ
เอาพี่เจีย
เออ
โอ้
เฮ็ดอะไรยัง
โอ้ โอ้ หลบเด้อ หลบเด้อ
เข้าข้างล่างอีก
เออ โมโหเนาะ บ่มีกล้วยกินเนาะ ก็กินเบิดแล้วเด้ เนาะ โอ้ บ่ฮู้เรื่องเลย มาอีกแล้วนั่น
เฮ้ย เองไม่ได้เช็ดหน้ากล้องเลยเหรอ
เป้โมโหแล้วเป้ อย่าเฮ็ดถุงใส่หนู หนูโมโหเด้ มันพอแล้ว เฮ้ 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 อย่าเลยเตือเอง
เฮ้ย
<laughs> โอ้ ตัวป่วนของแท้ค่ะ ดูพวกเขา เขากินหญ้านะ แต่เขาจักเป็นหยัง บ่อยู่ซื่อๆ เลย เบิ่งไปกวนพี่งามอีกแล้วนะ <laughs> ไปกวนพี่แล้ว พ่อจ๋าพ่อจ๋าจะจัดให้เจ๊วาดแล้วนั่น
กลับไป ไอ้ โไฟ
ดูค่ะ
ย่าง
เขาก็ เต็มคาราเบลของเขานะคะ
เออไป
ใส่รถไปเลยค่ะ
ไปเลยเดี๋ยวพ่อตู้ให้มารับก็ได้ มันไม่เสร็จง่ายหรอกกว่าจะย้ายตู้อีก ไปเดินไปสภาพไป
นี่นี่ ค่ะคุณพ่อ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ไฟแรงๆเลยนะ
คุณพ่อเลี้ยงลูกทั้งสองแล้วค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เสร็จภารกิจนะคะทุกคน คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะ เบิ่งค่ะเลี้ยงลูกชายกับลูกสาวค่ะ ลูกชายบ่ปันใดค่ะ ลูกสาวนี่ขี้ดื้อคัก ขี้ดื้อบักคักค่ะ ไปแล้วยางน้ำดากแม่แล้วนั่น โอ้ย สมุนกระหลาย พ่อจ๋าบอกไป เดินตามเมียหมาไม่กัด <laughs> ยางน้ำเมียหมาบ่กัดเพิ่นว่า ไปกันค่ะ เดี๋ยวก็สิพาไป หาบองยูค่ะบัดนี้ อ่ะ ไปลูกไป หาบองยูบองพักไป
มันลังลืมแล้วเลย ลังแล้ว
ไป
ฉันลืมเดินเอาแล้วไอ้เฮ้ย
<laughs> ไปแล้วค่ะ ดูค่ะเด็กๆของเราก็ไปหาที่อยู่กันแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวช้างของเรากันด้วยนะคะ ไปกันแล้วค่ะทุกคน เดินตามดากกันไปแล้ว มาแล้วมาแล้วคนสวยมาแล้ว มาเลี้ยงสร้างนี่สิได้อิหยังกลับบ้านแน่ดอมื้อนี้ หน่อไม้ก็มี มาเบิ่งกันค่ะสิได้อิหยังกลับบ้านเนาะ เออ เออ ฮะ นี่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  ต้น อะไรเตี้ย นี่ขี่มา นี่เชือกเขาใช่ไหม เชือกเจ๊วาด เอาละ เอาเลย
ลงมาโตเลย
สามตัวร้อย <laughs> พุ่นสามตัวร้อยค่ะ สเกิลเล็กบ่ ไม่เปลี่ยนสเกิล
โอ้ย
สเกิลมันใหญ่ว่ะละ มันเลยเข้ายากใช่ไหม
โอ้
เชือกมันใหญ่
เออ
ต้องใส่สเกิลไว้อันหนึ่ง
ไม่ใช่ ก็ใส่ละ
พุ่นค่ะ เฮามาผูกช้างเด้อค่ะเด้อ พุ่น มาแล้วสองพ่อลูก มากะมาพ้อเห็ด นี่ คนหมานบักคักน้อ มาพ้อเห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดตับเต่าเด้อค่ะ มาเด้อผู้ใดสิมาจวดจวดนำกันกะฟ้าวมาเด้อค่ะ อุ้ย ดอกใหญ่บักคักค่ะ เบิ่งหวา บุ้ย เห็ดตับเต่าค่ะ เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เอา ผู้ใดสิเอาไปแกงก็มาเอาเด้อนี่ สู่กันกินค่ะ